สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย มาพร้อมข่าวบันเทิงอารมณ์ดี ที่คัดมาแล้วว่าเด็ดจริงอะไรจริง นาทีนี้ฮอตสุดแรงสุดก็ต้องยกนิ้วให้ดีว่ารุ่นใหญ่ อย่างพี่ตู่นันทิดาเขาเลยค่ะ
ฮือฮาสนั่นจอคนพูดถึงไม่แพ้ข่าวไหนเลยค่ะ กับซีรีส์ทิมใจของ Club Friday The Series สี่ หรือรักแท้จะแพ้ความต้องการ ที่ได้ดีว่าเสียงดีตู่นันทิดามาถ่ายทอดอารมณ์เชื่อดเฉือนในบทแม่ ที่ต้องเกิดกิเลสมีสามีคนเดียวกับลูก อือหือทำเอาหมามีตู่ถึงกับปาดเหงื่อกับบทสุดแรงนี้สุดๆ
เรื่องเรื่องของของคุณแอนเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจกันเยอะ ถ้าเป็นเรื่องที่เขียนเป็นบทละครคงไม่เล่น แต่พอเป็นเรื่องจริงก็อย่างน้อยก็คิดว่าเรื่องนี้คงจะสะท้อนของความเป็นเป็นเป็นแม่นะคะเพราะเราเองก็เป็นแม่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยท้ายที่สุดพี่ยังมีความเชื่อว่าแม่ทุกคนก็ยังมีความรักลูกทุกเลยลึกๆอ่ะ แต่เพียงแต่มันก้าวไม่ข้ามไม่ผ่าน เชื่อแน่ว่าลึกๆพี่ยังมีความเชื่อค่ะว่า แม่ก็ยังรักลูก
สละโสดรอบ สาม ไปแบบเงียบกริบกับนักธุรกิจชาวอังกฤษวัย ห้าสิบสี่ ปีในคลับสุดหรูเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาพออดีตนางเอกแอนซีเรียมกลับมาประเทศไทยพร้อมกับลูกสาวคนสวยน้องนนนี่ ก็มีโอกาสพบปะกับสื่อมวลชนทันที แต่งานนี้ไร้เงาคุณสามีมาร่วมงานนะคะ เพราะว่ายังไม่คุ้นชินกับการออกสื่อค่ะ
เขาก็ค่อนข้างจะเขินนิดหน่อยก็เลยแบบว่ายังยังขอเก็บตัวสักพักใช้เวลา <laughs> จริงๆเราก็ไม่ได้อยากคาดหวังอะไรเพราะว่าคาดหวังเราก็กลัวผิดหวังเนอะเราเราคิดว่าเรา เราเน้นความสบายใจแล้วก็ความความเข้าใจซึ่งกันและกันนะ
เขาก็น่ารักดีค่ะ ก็ใจดี แล้วก็เข้าใจวัยรุ่นด้วย เขาก็ไม่ดุ
นานๆเจอตัวงานนี้น้องนนนี่เลยต้องเคลียร์ข่าวเก่าที่ลือสนั่นโซเชียล แล้วยังไม่เคยเคลียร์ว่าเจ้าตัวเคยตั้งท้องมาตอนที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษ
ตกใจมากกว่าแบบ เอ๊ะ อยู่ดีๆ แบบทำไมตื่นมา มีข่าวนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะค่ะ
แล้วตอนนี้มีแฟนๆ มีคุยหนุ่มๆหรือยังฮะ อยู่ต่างประเทศ
ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
ความจริงเราก็พร้อมแล้วแล้วแต่ฝ่ายชายแล้วล่ะ ให้เขาพร้อม จะขอก็รีบขอ
เอาเอาเอาหวานใจสาวใบเตยก็พร้อมขนาดนี้หนุ่มแมนล่ะคะจะว่าไงมีฤกษ์บวชก่อนเบียดแล้วหรือยังเอ่ย
พี่ยังไม่พร้อม คือผมต้องสนุกกับเพื่อนดูแลพ่อแม่ให้มันเต็มที่ที่สุด แล้วก็ผมรู้สึกว่าสำหรับผม สามสิบเอ็ด มันยังไม่แก่ คุณแม่ใบเตยเหรอครับ นางเรียกแพงตลอดอยู่แล้วอะแต่เราก็มีบัตรบัตรลดราคาเหมือนแลนด์สร้างแลนด์มาร์ค
ส่วนเรื่องภาพหลุดที่สาวใบเตยอยู่ในอ้อมกอดของผู้ชายคราวพ่อ แถมยังดูสนิทสนิทเอามากๆนั้นใครคะ เพราะว่ามีประเด็นลือกันให้แซ่บ
ญาติของคุณพ่อเขาที่จ้างงานนะครับ ถ้าถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องหรือคนรู้จักก็อาจจะตกใจว่ากล้าทำแบบนี้ได้ยังไง แต่นี่พอดีเป็นญาติทางคุณพ่อครับ
คู่ดีเจแมนกับสาวใบเตยขอรออีกนิด แต่คู่ของดีเจเจแมนไม่รอแล้วจ้า เพราะว่าความรักสุกงอมเต็มที่ happy เวอร์ก็เลยต้องรีบหาฤกษ์แต่งกับแฟนแล้วนะจ้าแต่เองพูดเลย
หาแล้วครับตอนนี้ตอนนี้เริ่มหาแล้วแต่ว่าเพียงแต่อย่างที่บอกว่าคือในปีนี้มันคงไม่ทัน
จริงๆ อยากให้รอให้ business เข้าที่ก่อน จังหวะโอเคก็ ก็น่าจะบอกให้ทุกคนทราบอะครับ
เปิดตัวไปแล้วอย่างเรียบง่ายแต่ได้ feel ตามชื่อหนังแผลเก่าที่งานนี้เหล่านักแสดงในเรื่องต่างจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมสวยหล่อมาเดินพรมแดง ในรอบปฐมทัศน์นำโดยผู้กำกับชั้นครูอย่างหม่อมน้อยพันเทวนพเทวกุลไอขวัญกับอีเรียมสาวใหม่ดาวิกาและหนุ่มนิวชัยพลรวมถึงนักแสดงอีกคับคั่งอ่ะอาส่วนข่าวที่แว่วมาว่าหนุ่มนิวจะควงสาวรู้ใจมาร่วมงานนี้นั้น บอกเลยว่าหมดสิทธิ์ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อยากปิดนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากเปิดอะไรเงี้ยเราอยู่เราเราส่วนใหญ่เราสนิทกันแบบเป็นเพื่อนมากกว่าอะไรเงี้ยเราก็เราก็เรามีอย่างที่บอกเรามีความสุขแล้วกับกับที่เป็นแบบนี้ครับ
ด้านนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา หนังแผลเก่ากำลังเข้าฉายโกยรายได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆหนังเก่าอย่างพี่มากพระโขนงยังฮอต เตรียมไปโกยรายได้ที่แดนกิมจิประเทศเกาหลีอีกแม่งานนี้เตรียมฝึกภาษาไว้เลยไหมคะสาวใหม่
안녕하세요 ค่ะก็พูดได้บางคำเดียวค่ะ ก็แอบอ้อนๆขอ จี ที เอช ให้พาไปอยู่เหมือนกันค่ะว่าอ้าวหนังเราไปแล้วเราไม่ได้ไปหรอเลยถือโอกาสได้เที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเที่ยวไม่สำคัญเท่ากับหนังเราได้ไปแล้วคนเกาหลีได้ดูค่ะ
ข่าวจี๊ดแบบนี้ยังมีให้ดูอีกเพียบ อดใจรอกันแป๊บเดียวค่ะ
ไม่ติดใจนะ ก็เปิด เปิดมากเลย มีดิ้นบ้างเล็กน้อยค่ะ